เต็มไปหมดอะ แซงได้ไง โอ้
อุ้ยพ่อไปพ่ออย่าไปไกลนี่
ไม่หรอกไปมัน
เอาก็อย่าไป
ไม่ใกล้มัน
ไปคุยกัน
มันแข่งกันสุดสองคันนะมันเล่นกันอยู่นะ นั่นนะเป็นไงกวนประสาทกันกูไม่เกี่ยวนะเว้ย มีกล้องเงิน จับทะเบียนให้ชัดเลย โอ้แฟชั่น ตามด้วยโอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวแม่งต้องมีต่อยกันมั่ง เอาตาม สถานการณ์ไป มึงโดนทั้งสองคันเลยทีนี้มึง โคตรที่เข็ดเลยแหมโคตรหาย
เราคุยกัน
ไม่จอ
ไม่คุยกัน
ด่ากันอยู่นั่นน่ะแม่ง ลงทุ่งทั้งสองคันเลยอย่างนั้นนะเอาสักทีดิ อยากจะเห็นกันว่าความลงทุ่งเป็นยังไง ซัดกันไหมน่ะลงไหม ปาดแม่งลงแฟชั่นเหมือนกันด้วย ว่าอยู่ดีมาซ้าย จับทะเบียนหน่อยดิ ไปนู่นแล้ว
ไม่ทำ
ไม่ตาม
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่ลงในคันเลย นั่งคันกัน Vios กับ Vios ทั้งสองคันเลย ทะเบียนคันนี้อะไรเนี่ย สอสลาตะปตัก2370ตะกี้คันไหนมันปาดว่าคันดำเนี่ย